Art Music and Dance for Kids by KRUNOK วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของระดับเสียงนะคะ ระดับเสียงที่เด็กๆค่อนข้างที่จะงงมากว่าเสียงไหนอยู่ตรงไหน มันเริ่มจากตรงไหนเหรอคะ มันเริ่มจากตรงนี้แหละค่ะ มาพบกันเลยค่ะ G clef G clef หรือกุญแจประจำหลักซอ มีรูปร่างเป็น กุญแจม้วนไปมาอย่างนี้นะคะ เราใช้สำหรับกำหนดระดับเสียง ในบันไดเสียงโดยมีเครื่องมือของเขาอีกอันนึงก็คือบรรทัดห้าเส้น บรรทัดห้าเส้นคือเส้นตรงขนานกันทั้งหมดห้าเส้น โดยนับจากด้านล่างเป็นเส้นที่หนึ่ง แล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็นเส้นที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า แล้วก็มีช่องตรงกลางก็นับช่องที่อยู่ระหว่างเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองเป็นช่องที่หนึ่งแล้วก็ไล่ขึ้นมานะคะ มีทั้งหมดสี่ช่องห้าเส้นนะคะ สิ่งที่จะทำให้ตัวโน้ตนั้นมีค่าอีกก็คือเส้นน้อย เส้นน้อยเนี่ยจะใช้สำหรับตัวโน้ตที่อยู่ใต้บรรทัดห้าเส้น หรือเหนือบรรทัดห้าเส้น โดยจะขีดเส้นเล็กๆและวางตัวโน้ตไว้ตรงเส้นนั้น อาจจะต่ำกว่าหรือเหนือกว่านะคะ เรามาเริ่มกันที่เสียงโด เสียงโดคือโน้ตที่อยู่คาบเส้นน้อยในกุญแจประจำหลักโซล เราจะนับข้างล่างสุดเนี่ยนะคะ โน้ตตัวที่อยู่บนเส้นน้อยเนี่ยคือเสียงโด เสียงต่อไปเราเรียกเสียงนี้ว่าเสียงเร เสียงเรอยู่ที่ไหนเหรอคะ ก็อยู่เหนือเส้นน้อย แล้วก็อยู่ใต้เส้นที่หนึ่งของบรรทัดห้าเส้น นะคะ เวลาที่เรา เรียกตัวโน้ตเสียงนี้เราก็จะเรียกว่าเสียงเร เสียงต่อไปที่อยู่ในกุญแจประจำหลักซอบนบรรทัดห้าเส้นก็คือเสียงมี ถัดขึ้นมาบนบรรทัดห้าเส้น เส้นที่หนึ่ง ตัวโน้ต เสียงของตัวโน้ตนี้จะอยู่ที่ คาบเส้นที่หนึ่ง ตัวโน้ตอยู่ที่คาบเส้นนะ เสียงต่อไปคือเสียงฟาขยับขึ้นมาอยู่ในช่องที่หนึ่ง โน้ตที่อยู่ในกุญแจประจำหลักซอบนบรรทัดห้าเส้น เสียงนี้เราเรียกว่าเสียงฟา ตำแหน่งของตัวโน้ตก็จะอยู่ที่ช่องที่สอง นะคะ เสียงต่อไปจากฟาก็ถัดขึ้นไปขึ้นบันไดไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เราจะเรียกเสียงนี้ว่าเสียงซอล เสียงซอลอยู่ตรงไหน เสียงซอก็อยู่คาบเส้นตรงกับหัวกุญแจเลยนะคะ เส้นที่สองนั่นเอง เราเรียกเสียงนี้ว่าเสียงซอ เดินขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นบันไดนะคะ เราก็จะเจอคุณลาค่ะ เสียงลาจะขยับขึ้นไปอยู่ระหว่างช่องที่สองของกุญแจประจำหลักซอบนบรรทัดห้าเส้นนะคะ อยู่ในช่องที่สองจำตำแหน่งนี้ไว้ให้ดีนะคะ เราเรียกเสียงนี้ว่าเสียงลา เสียงต่อไปคือเสียงที ทีเป็นอีกขั้นหนึ่งที่อยู่เหนือขึ้นไปจากเสียงลานะคะ อยู่คาบเส้นที่สาม เสียงนี้ก็คือเสียงที ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของโน้ตตัวที เวลาที่ออกเสียงก็ออกเสียงที อ่านก็อ่านว่าที คราวนี้เรามาลองเรียงลำดับโน้ตกันนะคะ ไล่ลงมา แล้วไล่ขึ้นไปสิคะ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด เร มี ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ลองดูนะคะ